สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันที่ สิบแปด เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็มีคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเด่นนะคะ หลังจากที่ เอ่อหยุดสงกรานต์หลายวันนะคะ งวดนี้ก็ขอให้มานะคะ หลังสงกรานต์ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ สำหรับตัวเด่นในโค้งสุดท้ายนะคะ ก็จะเด่นที่ สี่ แล้วก็ เจ็ด โค้งสุดท้ายฟันสี่นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับชุดเน้น สี่หนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็ สี่หก หกศูนย์นะคะ สำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ สำหรับตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะเป็น ห้าแปดนะคะ แล้วก็ ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดนะคะ สำหรับตัวกัน สำหรับสามตัวก็จะเป็นหนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สำหรับตัวที่ชอบนะคะในชุดโค้งสุดท้าย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ หกหนึ่ง สี่หนึ่ง สำหรับตัวกันก็จะเป็น ห้าแปด สี่เจ็ด สำหรับสามตัวนะคะก็จะเป็น ศูนย์หกหนึ่ง สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็สามารถจดไว้แคปไว้ได้นะคะ กันลืมเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางในวันนี้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้มา ในแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ขอให้เข้าเนาะ อ๋อไม่ใช่รัฐบาลไทยนะคะสาวออนขอโทษขออภัยนะคะ พูดผิด เอ่อรัฐบาลลาวนะคะ วันนี้ขอให้มาตรงๆเลยนะคะ ในชุดเน้นหรือชุดกันก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ